ทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเถ้าแก่ทั้งสองฝ่ายอีกครั้งด้วยนะคะ หลังจากที่เถ้าแก่ทั้งสองฝ่ายค่ะได้เจรจาสู่ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สินสอดก็ พร้อมกันแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญเถ้าแก่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ฝ่ายหญิงค่ะตรวจสอบสินสอดค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีพี่บุ๋มนะคะเป็นทีมงานของคุณพ่อคุณแม่ ตรวจสอบสินสอดทองมั่นค่ะว่าครบไหม สร้อยคอทองคำ5 บาทจริงๆไหมคะพี่บุ๋มจริงๆนะพี่บุ๋มค่ะเช็คให้หน่อยเงินสด400,000 บาทครบไหมคะ ครบนะคะ น่าจะเกินด้วยนะน่าจะเกินด้วยพี่บุ๋มค่ะดูแหวนให้หน่อย แหวนเนี่ยบอกว่าเพชรเม็ดใหญ่มากๆแล้วก็วงสวยมากๆพี่บุ๋มเช็คให้หน่อย
น่าจะสัก10 กะรัต
โอ้โห10 กะรัตเลยเหรอคะพี่บุ๋ม นี่คือสินสอดทองมั่นทั้งหมดค่ะของฝ่ายชายนำมาสู่ขอฝ่ายหญิงตามระเบียบประเพณีค่ะทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสินสอดทองมั่นของฝ่ายชายด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะและช่วงนี้ค่ะเจ้าบ่าวก็ จะได้เจอกับเจ้าสาวของเราแล้วเดี๋ยวเราจะ เชิญเจ้าสาวนะคะมาร่วมพิธี ในการสวมแหวนในลำดับต่อไปค่ะคุณแม่คะ ก่อนที่จะร่วมพิธีการสวมแหวนเนี่ย คุณแม่ ต้องไปรับเจ้าสาวคุณแม่โอเคไหมคะ โอเคนะคะทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่เจ้าสาวด้วยนะคะคุณแม่เจ้าสาวค่ะจะไปรับตัวเจ้าสาว
สาวมาเลย
เพื่อให้เจ้าสาวนะคะ ร่วมพิธีสวมแหวนค่ะ